ลาลา ลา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  ฉันดีใจทุกทีที่ได้เจอเธอ เนื่องจากเธอเหมือน
จ้า สวัสดีจ้า วันนี้
Good morning Good morning
วันนี้จะไปไหนกันคะ
เราจะไปชัยนาทกันจ้า
ชัยนาทชัยนาทไปชัยนาท
ไปทำคอนเทนต์ที่คาเฟ่
ชัยนาทบ้านเราจะไปเยือนชัยนาทค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ไปกี่ปีนะจำล่าสุดไม่ได้เลย
หลายปี
หลายปีมากค่ะ
ประมาณ20 กว่าปีแล้วอะที่ไม่ได้ไป
แต่เราจะไปแบบ safe safe นะคะวันนี้ไปแบบ safe safe ไม่เจอใคร
safe ไหมคะไม่เจอค่ะ
ไม่เจอญาติ
เราจะไม่ไปหาญาติ
เพราะว่า
เราเป็นห่วงเขา
เป็นห่วงเดี๋ยวตัวเราเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
เคียงข้างเธอ บ่อยๆมันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งน้อยๆความรักที่เธอให้มา แค่เรา
ตอนนี้ถึงไหนแล้วจ๊ะ
ถึงแล้ว
ร้านอะไรอ่ะ
เล็ก เลือดหมู
ร้านเล็กเลือดหม
อร่อยที่สุดูในโลก
ที่ทำเราใจเต้นรัว เธอไม่ต้องกลัวอะไร ลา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  เธอไม่ต้องกลัวอะไร ลาลาลา ลาลาลา หลังพูดจาและเมื่อเวลาผ่านไป เธอจงจำไว้ว่ารักเราคือของจริง ไม่มีการละเลยหรือการทอดทิ้ง เนื่องจากรักจริงและเธอคือสิ่งสวยงาม ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอกับเธอในวันนี้ ใจฉันยอมพลีทั้งกายให้เธอ ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอ บ่อยๆมันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งน้อยๆความรักที่เธอให้มา แค่เรามีกันแค่ฉันมีเธอก็คง สบายเราพร้อมเดินก้าว
เขารัก
รักเธอฉันรัก
ฉัน
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่ รักใจ นอนน้อยกี่นาย
นิ้ว
ไม่ใช่มากกว่าฉันมากกว่าอะไรค่ะ
อะไรมากๆวะ
ลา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 แค่เรามีกันแค่ฉันมีเธอก็คงสบายเราพร้อมเดินก้าวผ่านสิ่ง ร้ายๆที่ทำเราใจเป็นรัวเธอไม่ต้องกลัวอะไร ลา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  เธอไม่ต้องกลัวอะไร ลาลาลา ลาลาลา เธอไม่ต้องกลัวอะไร
ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร
วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจกันวันนี้จะทำอะไรก็เหมือนไม่ต้องระแวดระวังวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนดีเท่านั้น
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันจะมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร
ดันมาก
เอามือไปแตะ
เหมือนจะไหม้เลยวะ
ตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ
มันจะได้เยอะ ได้ไหม ได้ จ้า
ของเรา คิดจะเอาอะไรก็ดูจะเหมือนจะง่ายจะได้อย่างใจอยากได้อารมณ์อะไรยันร้อนจะช้าจะเร็วอย่างไรเธอนั้นพูดมาดีๆฉันพร้อมให้เธอคนดีทุกอย่าง
อยากให้มันเป็นยังไงจะยืนจะล้มจะนั่งจะนอนอย่างไรปวดเนื้อเมื่อยตัวยังไงไม่ช้าก็คงจะคลายกันไปไม่พร้อมแค่เรื่องดีๆเธอพร้อมที่จะยินดีอีกไหม
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร
เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา ก็แค่ไม่อยากให้วันนี้ผ่านพ้นไป จะทำยังไง อยากหยุดเวลาไว้ มีวันที่มันปลอดภัย มีเธอที่เคียงข้างกาย สองเรา มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันจะมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้น
ลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร
เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหม เอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใคร มีเราเพียงเท่านั้น มีเธอและมีฉัน อยู่ในวันสำคัญ ของเรา อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร ความรักนั้นเหมือนต้นไทรแต่กิ่งใบคลุมใจร่มเย็น อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ ก็มันรู้ว่ามีใครอยู่ข้างใน หลับตาคิดถึงเธอเมื่อไร ปลื้มใจและอารมณ์ดี กินเราก็กินสบาย กินอะไรก็ลื่น นอนเราก็นอนสบายทุกคืนเป็นความสบายส่วนตัว อารมณ์เย็นเหมือนน้ำในโอ่ง ก็มันโล่งเมื่อได้รักใคร กุหลาบน้อยลอยกลางใจคิดถึงที่ไรก็อารมณ์ดี กินเราก็กินสบาย กินอะไรก็ลื่น นอนเราก็นอนสบาย
นั่น
เล่นก่อนก็ได้แล้วค่อยไปกินก็ได้
จะไปเล่น
เพราะเรายังไม่เคย
ไม่ได้หรอกเขาไม่ให้เล่น
ไม่เอา
ไม่เอาไอ้นี่ไม่
น้องน้องน้องเนิร์ดน้องเนิร์ดน้องเนิร์ดฟังปู่อย่างนี้ไม่เอานะ
กุหลาบน้อยลอยกลางใจคิดถึงที่ไรก็อารมณ์ดี
จะไปนะ ใจก็สั่งไปก่อนห้ามเท่าไรก็ไม่ฟัง ฉันวิ่งตามจนเหนื่อยไม่เอาไม่ตามละ เพราะว่าเขาทำเป็นปล่อยบอกไม่เอาไม่ไปละ พักก็วนไปใหม่ขี้โกงจริงๆนะ สงสัยฉันเอาไม่อยู่โอ้ยไม่ดูไม่แค่ละ ก็เห็นว่ามีแค่เธอที่มันจะฟังนะ อบรมหัวใจให้หน่อยถ้าดื้อดึงก็ตีซะ ใจมันสนจริงๆยิ่งว่ายิ่งสนเป็นลิง ใจจริงๆไม่สนกับใครนะ ใจมันมีเพียงเธอแค่เธอคนเดียวจริงๆให้เธอมาคอยดูแลได้ไหม ใจฉันชอบกระดุกชอบกระดิกอยู่อย่างนั้นชอบกระดุกชอบกระดิกอยู่ไม่สุขลุกลิกลุกลิกที่สุดเลยก็มันรักเธอใจฉันชอบกระดุกชอบกระดิกไปจากฉันชอบกระดุกชอบกระดิกไปหาเธอเอะอะเอะอะก็จะไปถ้าเจอเมื่อไรช่วยจับหน่อย
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร ความรักนั้นเหมือนต้นไทร แต่กิ่งใบคลุมใจร่มเย็น อารมณ์ดี เพราะมีเธออยู่ ก็มันรู้ว่ามีใครอยู่ข้างใน หลับตาคิดถึงเธอเมื่อไร ปลื้มใจและอารมณ์ดี กินเราก็กินสบาย กินอะไรก็ลื่น นอนเราก็นอนสบายทุกคืนเป็นความสบายส่วนตัว